ไหม โอ้ เห็นไหมครับ กุ้งเพียบเลย ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องลุงนินจาทุกคนนะครับ วันนี้ลุงนินจาก็มาดักกุ้งเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกกลางวันเห็นแดดมันเปรี้ยงฟ้ามันดี ก็เลยว่าจะมาดักกุ้งแถวที่โล่ง แต่มาดูตอนนี้ครับ นี่ โอ้ ดูเมฆ มาดักกุ้งกันดีกว่า ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าที่โล่ง ฝนตกแน่เลยคืนนี้ โอ้น้ำร้อนมากนะ ชุดแรก ลองยัดใส่ต้นปาล์มให้ดู เผื่อมีกุ้ง เดี๋ยวดักยาวไปนู่นเลยครับ นี่ดักได้ไหม โอเค ชุดหนึ่ง ตรงนี้ดักถึงๆกันไว้เลย ดักใกล้ๆกัน ตื่น น้ำร้อนมากเลย ตรงนี้สักหนึ่งชุด ตรงนี้ แหลมๆ ครับ น้ำมันลดเยอะมากครับเมื่อก่อนลุงจาดักแถวๆโน้นเลย อันนี้ดู ต้องลงมาไกลเลย โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันวันพรุ่งนี้ครับ ฝนน่าจะตกใส่ก่อนละ ครับผมสวัสดีครับ ครับ สวัสดียามเช้าท่านผู้ชมช่องลุงจาทุกคนนะครับวันนี้ลุงจาก็มาเก็บมุ้งดักกุ้งเก็บกุ้งนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักเลย นี่ครับ มาเก็บกุ้งกัน เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ทำให้น้ำมาเยอะอยู่ ทำให้ท่วมมุ้งลุงนินจาหมดเลย ปกติลุงนินจาจะดักไว้ให้มันมีช่องอากาศหายใจนะครับ แต่วันนี้ น้ำท่วมมุ้งหมด ลองมาดักที่โล่งเพราะว่าเห็นเมื่อวานกลางวันแดดมันดี แต่พอตอนช่วงเย็นช่วงกลางคืนฝนตกเลย โอเคครับ ไม่รู้จะมีกุ้งหรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เห็นมุ้งไหมครับ น้ำท่วมมุ้งเลยวันนี้ มาลุ้นชุดแรกกัน โอ้ มีกุ้งหรือเปล่า โอ้ เยอะอยู่ครับ โอ้มีปลาช่อนด้วย แปลว่ามันน่าจะติด ตอนที่น้ำยังไม่ท่วมมุ้งนะครับ ใส่กูถังไว้ก่อน เดี๋ยวมาเท เก็บสัก 2-3 ชุดแล้วก็มาเท หนึ่งชุด ชุดนี้ตั้งใจดักจมไปครับ โอ้ เยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ เยอะเลย นี่มุ้งเก่า มุ้งเก่าก็ยังเข้าอยู่ครับ โอเคครับ ต่อครับ เดี๋ยวจะเทดู3ชุดแรกครับ ถือว่าเยอะอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเทเสร็จเดี๋ยวก็ถ่ายดีกว่าครับ มาคนเดียว นี่ครับผลงาน3ชุด ถือว่าเยอะครับ มีปลาช่อนน้อยตัวนึงด้วย โอเคครับเดี๋ยวไปเก็บชุดอื่นก่อน ฟังก่อน เดี๋ยวเก็บทีละ 4-5 ชุดแล้วค่อยเท โอ้ ชุดนี้ มุงเลอะมาก โอ้ ถือโอเคครับ อีกหนึ่งชุด <coughs> นี่ครับกุ้ง เยอะมากวันนี้ ชุดนี้ติดไหมเนาะ โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวต้องเอาปลานิลน้อยออกก่อนครับ นี่ครับ โอเคครับ 3ชุด ตรงนี้ ดักลึกไปตรงนู้นอีกชุดหนึ่ง แดดแรงเกินครับแดด7 โมง โอ้หอยเชอรี่ มาทำรังอะไรตรงนี้ทำไข่อะไรตรงนี้ พอได้ครับ นี่ครับอีกหนึ่งชุด โอ้ ใช้ได้เลย โอ้ ครับพี่น้อง กุ้งเยอะจริงๆ อีกหนึ่งชุด แน่นเหมือนเดิม เอาไปเทก่อนดีกว่าครับ ผลงาน3ชุด ที่เหลืออีก7ชุดตรงนี้ เอามาดูครับว่า10ชุดแรกของเราเนี่ย จะได้เยอะขนาดไหนครับผม ครับเทเสร็จแล้ว โอ้โห มุ้งดักกุ้ง10ชุดได้เป็น2กิโลแล้ว เดี๋ยวไป เก็บทั้งหมดเนี่ยคือ20กว่าชุดเนี่ย จะได้สักขนาดไหนเนาะ เดี๋ยววันนี้ลุงนินจาต้องเติมน้ำนะครับเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้ลุงนินจาต้องไปดักปลาซิวต่อ อยากกินก้อยปลาซิว เติมน้ำไปหน่อย แดดมันร้อน เก็บชุดอื่นก่อนครับผม ชุด โอ้โห ชุดนี้ก็หนา ชุด โอ้โห ตอนยกขึ้นนี่ดูสะเทือนเลยครับ โอ้โหมันก้อนๆเลย ได้อย่างนี้ทุกชุด ชุดนี้เป็นยังไงดอ พอได้ครับแต่เงียบกว่าชุดก่อนๆนั้น ปล่อยมาก ตรงนี้เคยดักแล้วไม่ได้นะแต่วันนี้ลองดูเผื่อมันมี โอเคอยู่พอได้อยู่ จุดนี้มองแทบไม่เห็นเลย เยอะอยู่นะ นี่ครับ นี่ครับอีกหนึ่งชุด โอ้โห ก็จะดูมาถือว่าได้เกือบทุกชุดเลยครับ ชุดนี้ จะมีกุ้งไหมตรงนี้ โอ้ ครับพี่น้อง โอ้เห็นเป็นก้อนๆเลยกุ้ง ชุดนี้จะมีกุ้งไหม โอ้ เห็นไหมครับ กุ้งเพียบเลย แบบนี้แล้วมันสนุกนะครับ ชุด โอ้โห ปลานิลอีกแล้ว เอาปลานิลปล่อยก่อน เขาใจสอบมากนะครับปลานิลลูกปลานิล แป๊บเดียวก็ตายเราต้องรีบปล่อย โอเคเลยโอเคเลยวันนี้ สองชุดสุดท้ายครับ โอ้โหมุงเลอะ ขนาดนี้เลย โอ้ย สมกับที่เลอะ ตรงนี้จะเป็นทางน้ำมานะครับ ตรงนี้พอเห็นไข่เชอรี่แล้วตอนแรกจะไม่ดัก มุ้งมันเหลือ ก็เลยต้องดัก โอ้โหเป็นก้อนเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเทสรุปให้ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เทลง 23 ชุด อ่ะเดี๋ยวลองเททั้งหมดดูครับว่าจะได้เยอะขนาดไหน นี่ครับผลงานวันนี้ ถือว่าเยอะมากครับวันนี้4 โลกว่าเกือบ5 โลแล้ว วันนี้ถ้าเต็มกู้ถังนี่เฉพาะกุ้งอย่างเดียวนะประมาณ11 กิโลกว่าเกือบ12 กิโลนะครับ ว่าถังมันจะข้างล่างมันจะเล็กและข้างบนมันจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ครับ ยังไม่ถึงก้นถังอ้อถึงแล้วนี่ สุดยอดเลยครับ ฝากติดตามลุงนินจาไปยาวๆนะครับลุงนินจาจะดักกุ้งให้พี่น้องได้ดูนะครับ ส่วนใหญ่ลุงนินจาจะเน้นหาหมายนะครับ วันนี้การดักกุ้งก็ใช้แค่หัวอาหารปลาดุกนะครับ หัวอาหารปลาดุกอย่างเดียวก็สามารถดักกุ้งได้ครับ ดักกุ้งด้วยมุ้ง23 ชุด ถือว่าโอเคครับผม ครับสวัสดีครับ